เอง เองไม่นี่ฟอร์เรนพี่เลยเหรอวะเองไม่เกรงกลัวฟอร์เรนพี่เลยเหรอวะฮะ โอเคฮะ เอ้าทำไมไม่กลับวะ เอ้า เอ้า
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำช่วงมีน้ำช่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีรังว่าหัวแดงแล้วก็ทำมือลวงเอามึงไม่กลัวหรือไงพี่แกงแล้วได้ท่ามาเรียนได้ท่าตั้งแทงเอาไงกันวะ
ต่อให้ด้วย ไอ้เหี้ยต่อให้ด้วยมันต่อให้พี่ว่ะทุกคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันต่อให้พี่ว่ะเฮ้ย
Can anybody out there hear me? Hear me?
อยากเห็นผมเล่นตัวอะไรนะ อยาก เห็นผมเล่นอ่าฟอร์เรนใช่ปะ จัดไปครับ มาฮะโชว์ฟอร์เรนไปเลย น้องเขาขอมาพี่ก็จัดให้จัดตามคำขอ ไม่ขัดพี่จัดให้ไอ้น้อง เฮ้ยเจอเจอไอ้นี่ว่ะ มาทุกคน มาทุกคนเข้าไม่ทันสักที เข้าไม่ทันสักทีเหรอครับเข้าไม่ทันเหรอ คนก็ไม่ได้เยอะนะน่าจะเข้าทันอยู่นะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมฟอร์เรนเล่นยังไงเดี๋ยวพี่เล่นให้ดู นี่แค่ลำก็เอาไปดอกดอกหนึ่งแล้วน่ะ เอ่อสตาร์เหรอสตาร์เหรอ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 แรงจัดเลย แรงจัดเลยทุกคน เขาจะรอเขาจะรอ skill หนึ่ง skill สองผมอยู่นะ ตัวแรกเน็ตผมหายอ๋อ เฮ้ยเน็ตผมหายเฮ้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 ยเอ้า เขาสี่แล้วเหรอวะทุกคนเฮ้ย เฮ้ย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 ทำไมเขาสี่เร็วจังวะทุกคน เอ้า พ่อเอ้ย สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเกินไปแล้วผมต่อให้ครับผมต่อให้ตัวแรกผมต่อให้ ผมต่อให้นะตัวแรก อ่าไป ต่อให้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปดีปะ ดีปะ มา สวัสดีคนดูสร้างห้องเลยพี่ห้าห้ากับคนดูอ่าเดี๋ยวไว้เล่นช่วง หลังเกมดีกว่านะทุกคน เฮ้ย เอา เอา เฮ้ย มึงเกินไปเป้า เกินไปอะเป้า เกิน อีกจะตบพี่คาห้อง stream พี่เลยเหรอวะ ฮะ เอง เองไม่นี่ฟอร์เรนพี่เลยเหรอวะเองไม่เกรงกลัวฟอร์เรนพี่เลยเหรอวะฮะ โอเคฮะ เอ้าทำไมไม่กลับวะ เอ้า เอ้า
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำท่วงมีน้ำท่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำมือล่วงเอามึงไม่กลัวหรือไงพี่แกงแล้วได้ข้ามาเลยได้ท่าตั้งแทงเอาไงกันวะ
ต่อให้ด้วย ไอ้เหี้ยต่อให้ด้วยมันต่อให้พี่ว่ะทุกคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต่อให้พี่ว่ะเฮ้ย เกินนะบอกเลย ต่อให้ผิดคนแล้วน้องเองต่อให้พี่ผิดคนแล้วน้อง เดี๋ยวไม่ตึงอันเนี้ย อันเนี้ยเอาเอาดิวะฮะเอาดิวะฮะเอาดิวะเอาดิวะฮะเนี่ยบินจบยัง บินจบยังโอเค บินจบยัง เอ้ยเฮ้ย ผมว่าเขาต่อให้ผมจริงๆเลย เจอซาต้าหนึ่งหนึ่งให้ออกของซับโลครับ เวลาบินมันจะอันติไม่เข้าอ๋อจริงเปล่า ของซับโลใช่ปะ โอเคได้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  ของซับโลนะใช่ปะ โอเคมาโลละโลละ เอาโลไปนะ เอาโลไป โลนะจ๊ะเด็กรักรักนะจ๊ะเด็กโง่ มุกก็มา สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้หน่อยนะ ใครอยากเล่นด้วยกันก็เข้ามานะครับผม เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเน็ตผมไปว่ะ อ้าวฮัลโหล ฮัลโหล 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 ไปครับทุกคน
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำท่วงมีน้ำท่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรง
เดี๋ยวไม่ตึงเดี๋ยวไม่ตึงเดี๋ยวไม่ตึงได้ครับได้เดี๋ยวไม่ตึง เดี๋ยวเลทมาเรื่อยๆครับผม เออมาดิมา ก็อยากจะรู้เหมือนกันเลย ผมจะออกของแทงให้หมดผม damage ผมจะไม่ออกนะผมออกของแทงให้หมดเลย <laughs> ผมจะลำมันแบบไม่ต้องใช้ของเลยนะ นะเอ๊ะมาดิมาดิโอเค โอเค เออเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า เออเกินไปเปล่า
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำท่วงมีน้ำท่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำมือลวงเอามึงไม่กลัวหรือไงพี่แกงแล้วได้ข้ามาได้ท่าตั้งแทงเอาไงกันวะ
เอาไงอะเอาไงอะ นี่เหรอนี่เหรอต่อให้ใช่ปะได้อะได้ เออต่อให้พี่ใช่เปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาจะมาหรือเปล่า ใจเย็นนะครับทุกคน ใส่ก่อนเลยใส่ก่อนได้เปรียบครับ ใส่ก่อนได้เปรียบครับผมใส่ก่อนได้เปรียบครับผม เอ้ยไปไหนเล่าไปไหนเล่าเฮ้ยไปไหนเล่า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 
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำท่วงมีน้ำ
พี่ไม่กดซับโลตอนมันบินล่ะครับ
ทำมึงม่วง
อ๋อต้องกดซับโลตอนมันบินใช่ปะ
หัวแดงแล้วก็ทำมือลวงเอามึงไม่กลัว
อ๋อ
แล้วได้ข้ามาได้ท่าตั้งแทงเอาไงกันวะ
ตอนนี้ไม่กดไม่กดก็ไอ้นี่ครับผม ไม่กดก็ชนะครับผม ตึงพอไหมล่ะทีนี้ซาตา <laughs> ไอ้นี่พูดถูกใจว่ะไอ้คอนพูดถูกใจว่ะคอน เออ ตึงพอไหมล่ะฮะ เฮ้ยเออตึงพอไหมล่ะฮะ นี่ไง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มาดิมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกว่าผมจะไม่ออกของไอ้นี่นะ ผมจะไม่ออกของอ่า ของ damage ผมจะออกเป็นของไอ้เวทไปหมดเลยไอ้ของกันไปหมดเลยอุ้ยขอบคุณยี่สิบดาวนะครับผม ขอบคุณยี่สิบดาวนะครับไดโน เฮ้ยวันนี้มีสาวมาเปย์สองคนแล้วว่ะทุกคน อ่ะ อ่ะ นี่ไงกดซับโลละกดซับโลพี่กดซับโลแล้วนะน้อง ไปครับ
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำท่วง
ไดโนมาเจอกันป้าเราอ่ะ
กูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วง
เดี๋ยวพี่อ่อยให้สักสิบตัว
มีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำมือลวงเอามึงไม่กลัวหรือไงพี่แกงแล้วได้ข้ามาได้ท่าตั้งแทงเอาไงกันวะ
ตึงพอไหมไอ้น้องนี่ตึงพอเปล่าตึงพอเปล่าตึงพอเปล่า ดีครับดีครับผมดีครับคุณออม มา เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามถามน้องเขาก่อน ตึงพอเปล่า <laughs> ข่าวไปเอ้ย เฮ้ยผมชอบน้องเขาเว้ยน้องเขาแบบ entertain ดีเว้ยน้องเขา entertain ดีผมชอบผมชอบผมชอบ เอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมา
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำท่วงมีน้ำท่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงกูไม่มั่วแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำมือลวงเอามึงไม่ควงหรือไงพี่แกงแล้วได้ข้ามาได้ท่าตั้งแทงเอาไงกันวะไอ้
ตึงพอไหมครับ นี่ เฮ้ยไอ้หนุ่มตึงพอหรือเปล่าเอ็งอ่อยให้พี่ใช่เปล่าฮะเดี๋ยวไม่ตึงใช่ไหม เดี๋ยวไม่ตึงใช่ไหมมา อยากจะรู้เหมือนกันมึงจะบินกูเข้าไหมเนี่ย เข้าไปลำยันป้อมดีกว่าปะ เอ้ยมาดีวะ พี่ชายเล่นอย่างตึงเลยครับผมอ๋อตึงเหรอครับนี่ ไม่ตึงนะครับผมว่า ซับโลใช่ไหม ใช่เขาเอาผมแล้วว่ะทุกคน ตึงครับพี่ชายตึงตึงเหรอครับ ผมว่าไม่ตึงนะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมโดนจบบ้านว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้โหกูคิวมาตั้งนาน มึงมาจบบ้านกูง่ายๆเนี่ยนะ โอ้โห ไอ้หนุ่มเอ้ยเอ็งโคตรเหลี่ยมเลยว่ะ เอาไป มามาทุกคนมา ใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับผมมาวันนี้มา หนึ่งหนึ่งกันนะครับผม ไอ้น้องคนเมื่อกี้แม่งเหลี่ยมตีป้อมพี่แตกเลยว่ะเฮ้ย